ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ มันไม่ มันไม่ มัน มันไม่ได้คอนเสิร์ตอะไรคะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เด็กน้อยเวอร์ คือตอนนี้แดดแยงหน้าจะเผาหัวโบ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้โบพาทุกคนมานำเหนอคาเฟ่อีกแล้ว แต่ว่าคาเฟ่เนี้ยเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นที่ที่เราเคยมาครั้งก่อนเนาะ
แต่ตอนนั้นยังไม่เป็นคาเฟ่
ใช่ แต่ตอนนั้นยังไม่เป็นคาเฟ่ ตอนนั้นอะเป็นสนามบอล
ห้วยไร่
ห้วยไร่อิลีน่า เออ แต่ตอนนี้เขามาทำเป็นคาเฟ่เนาะ เป็นอิลีน่าคาเฟ่นะคะ ของพี่ก้องห้วยไร่นะคะทุกคน เออ นั่นแหละ วันนี้โบจะพาทุกคนมาดูคาเฟ่ของเขาอะจะเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรให้กินบ้างนะคะทุกคน ก็คือวันนี้มากินไกเวอร์ โอเคทุกคน เมื่อกี้ก็ได้เข้าไปสั่งเมนูแล้วนะคะ ต่อไปโบจะมาชิมให้ดูเนาะว่าวันนี้เราสั่งอะไรไปบ้างนะคะ อ๋อ วันนี้ไม่มีเมนูขนมนะ เพราะว่า ไม่รู้จะกินอะไร เออ นั่นแหละ ของเขาจะเป็น
ปัง
ปังเหมือนปังก้อนอะ ปิ้งเตาถ่าน ใช่ป่าวะไม่ใช่เตาถ่าน
ใช่ใช่
ปิ้งขนมปังก้อนปิ้ง แล้วก็มีไส้เฉยๆ เออ โบไม่อยากกินโบก็เลยไม่สั่ง ถ้าใครอยากกินก็มาสั่งได้นะคะทุกคน แล้วก็มีพวกขนมจุกจิกเยอะ อ่ะโบจะชิมให้ดู วันนี้ที่เราสั่งก็จะมี
สั่งกิน signature ก่อน
อ่ะ ตัวนี้จะเป็น signature นะคะ
น้ำอ้อยมะนาว
น้ำอ้อยมะนาว เมนูเป็นตะขี้แตกมากเลยนะทุกคน อ่ะชิม ขอชิมฟังหน่อยกันนะ มาสูงไปไหมโต๊ะน่ะ
ไม่สูงอันนี้
อืม
มะนาวหรือน้ำอ้อย เป็นมะนาวหรือน้ำอ้อย
อ่า ดูดเข้าไปอ่ะ มันจะมีรสเปรี้ยวนำเว้ย เปรี้ยวโดดเลยแหละ โดดมะนาวเลย แล้วก็พอกึพอ พอมันอยู่ในปากสักพักอะ มันก็จะแบบว่า เออ มีแบบว่ากลิ่นหอมของน้ำอ้อย ไม่ค่อยหวาน อืม คล้ายๆเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวนั่นแหละ
สดชื่น
แต่ว่าเป็นน้ำอ้อยแทน เออ ทุกคน ต่อไป
ตั้ง
ต่อไปเป็นอันนี้ เอาหวานไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตามตบท้ายที่เข้มข้น
เนี่ยดูอันนี้ด้วย
อืม
ไอ้ใบกล้วยกับอันนั้นอ่ะ
อ๋อ เออ บูเพิ่งสังเกต เขาจะมีนี่ด้วยนะทุกคนแก้วเขาอะ เป็นแบบใบกล้วยมาพันแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าเชือกปอ
เชือกปอ
เออ มาพันอย่างนี้ให้มันแบบว่าดูสวยดี ตอนนี้เขาเขียนว่าอิลีน่าคาเฟ่ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบแม่เบล น้องกะเพรา พี่ก้องแล้วก็น้องไข่เจียว เออ เนี่ยข้างหลังก็จะเขียนว่าก้องห้วยไร่ เก็บไว้ได้นะ เป็นที่ระทึก ชิมก่อนนะ อันนี้จะเป็น dark chocolate ปั่นนะคะ
ไปไป ที่สีขาว
ขอหน่อย
หวานมากเลยอะ
ที่เพิ่นโฆษณาแล้ว
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ยังมีรสหวานอยู่ เขาไม่ได้ถามแล้วว่าเอาหวานน้อยหรือหวานมาก
ไม่ได้ถาม
เหรอ อร่อยกลมกล่อมอยู่ แต่ว่ามันหวานนะโบว่า เพราะว่าช่วงเนี้ยโบโบไม่ค่อยกินหวานไงโบก็เลยแบบว่า เออแค่นี้ก็คิดว่ามันหวานแล้ว อ่ะต่อไป อันนี้จะเป็นของโบเอง เพราะว่าเมื่อคืนนอนน้อยเวอร์ ก็เลยสั่งคาปูชิโน่นะคะทุกคน แก้วเหมือนกัน ชึบ อืม หอมกาแฟ เออคาปูชิโน่ดีนะ มันไม่ มันไม่ มัน มันไม่ มันไม่ มัน มันไม่ มันไม่ มัน มันไม่ได้หวานโดดขนาดนั้นอะเออ มันจะมีกลิ่นหอมของกาแฟอยู่ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเพิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งสักพักก่อน เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมาก อ๋อ แล้วก็สถานการณ์คนตอนนี้ พูด พูดเหมือนจะรายงานข่าว เพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะทุกคน ร้านค้าตรงที่ เขาเรียกว่าอะไร
ร้านอาหาร
เป็นซุ้มอ่ะ เออ เป็นร้านอาหารนะ เขาก็เริ่มทยอยเปิดกันละ เออ เดี๋ยวไปหาดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้างเนาะ ไป โอ้ยร้อนมาก ทุกคนเห็นแดดไหม คือตอนนี้แดดแยงหน้าจะเผาหัวโบอยู่ละ โอเค โซนข้างหลังของโบก็คือจะเป็นคาเฟ่เนาะทุกคน เนี่ย อันนี้จะเป็นมุมกว้างแล้วที่เขาแบบว่า มาถ่ายรูป ตรงที่โบยืนตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะ สะพานไม้นะคะ ตรงจุดถ่ายรูปเช็คอินของที่นี่เนาะ ที่ใครมาก็ต้องบอกว่ามานั่งถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ เออ แต่ตอนนี้โบไม่สู้แดดมากเลย จะมาถ่ายรูปยังไงวะเนี่ย เนี่ย แล้วก็มีฝั่งนี้เป็นเหมือนประมาณว่าสแตน เออ
บันได
เป็นบันได
บันไดฟ้า
เออ นั่นแหละ ก็จะบอกว่าสนามบอลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็เขายังมีการแบบว่าซ้อมฟุตบอลใช้แข่งฟุตบอลอยู่เนาะ ก็เหมือนเดิมตอนเหมือนตอนที่เรามาทำคลิปตอนนั้นแหละ
วอล์กกันแหละครั้งก่อน
เออ มาวอล์กสนามพี่ก้อง เออ นั่นแหละ แล้วก็เนี่ย อันนี้จะเป็นตรงจุดใหม่ละ นี่ หันมา จะเป็นทางเดินอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบว่าตกแต่งแบบเป็นซุ้มนั่งกิน เป็นที่ซุ้ม ซุ้มขายอาหารนะ มันก็มีมาก่อนแล้วเนาะ แต่ว่าก็ตอนนั้นที่เรามายังเขากำลังเตรียม
ตอนมัน อืม
อืม เตรียมจะเตะบอลตอนนั้น แต่ว่าพอแบบว่าโควิดเข้ามาปุ๊บ อ่ะ ไม่ได้เตะละสรุป เออ แต่ตอนนี้ก็มีร้านค้ามาขายของแล้ว แล้วก็จะมีแบบว่า นี่ซุ้มตรงนี้ นี่ ซุ้มเห็ดฟางเนี้ย นั่งกินเนาะ เออ
ใช่
กว้างกว่าเดิมนะคะทุกคน กว้างมาก จริงๆ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปหาถ่ายรูปก่อน โบร้อนมากเลย ชิงช้านั่งได้ไหม
ได้ เนี่ยตอนกลางคืนมีไฟนะตรงที่ทางเดิน
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่นี่นี่ เขาน่าจะเปิด เพราะว่าโบดูในเพจอะเขาบอกว่าเปิดเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ แต่โบไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเขาเปิดหรือเปล่า มันมีไฟด้วย มีรางไฟอย่างงี้ น่าจะสวยดี โอเค ทุกคนโบขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปท้าแดดเวอร์ ไปหักมาด้วย
เดินไปเร็วๆ เดิน
กลัวมันหักอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคทุกคน เอ่อ ที่ตั้งของห้วยไร่อิลีน่าหรือว่าอิลีน่าคาเฟ่นะคะ มันจะอยู่ติดถนนเนาะ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่า เอ่อ เส้นเจริญศิลป์วานอน เออ นั่นแหละ ถ้ามาจากฝั่งวานอนนะทุกคน มองทางฝั่งซ้ายมือ เออ แล้วก็จะเห็นเพราะมันติดถนนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามาทางฝั่งเจริญศิลป์น่ะ อยู่ทางฝั่งขวานะคะทุกคน
จะอยู่ทางขวามือ
มองเห็นได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นสนามที่ใหญ่ พื้นที่กี่ไร่โบไม่แน่ใจ เออ นั่นแหละ มันสะดุดตาอยู่ เพราะว่ามันจะมี
ที่โล่งๆ
เออ จะเป็นที่โล่งๆ แล้วก็จะมีร้านคาเฟ่อะ เป็นอิลีน่าคาเฟ่อะ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นกระโจมสีขาวอะ เป็นหลังเล็กๆอะ อยู่ข้างหน้าเลย สำหรับที่จอดรถนะคะ กว้างขวางมากเวอร์ เออ ขับรถมาไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่จอดรถ ที่จอดรถก็คือแบบว่าร่มต้นไม้เวอร์นะคะ ไม่ค่อยแดด แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำห้องท่าเนี่ยแบบว่าเยอะเวอร์
เยอะ
เออ ห้องน้ำพี่ก้องเยอะเวอร์ นั่นแหละ อ่ะ แล้วก็อะไรอีกอะ
ที่นั่ง ที่นั่ง
ที่นั่งกินเนี่ยนี่ไม่ต้องห่วงเลยแบบเยอะมากๆ เหมือนที่โบได้ถ่ายให้ดูเหมือนกัน แล้วก็โบจะบอกว่าพวกเอ่อกาแฟพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ขนมอะไรอย่างเงี้ย ถูกนะคะทุกคนก็เป็นราคาประมาณสามสิบสี่สิบอืม ประมาณนี้ แล้วก็จะมีร้านค้าเป็นพวก ระวังล้มเด้อ แล้วจะมีพวกร้านค้าที่แบบว่าเป็นร้านขายอาหารคาว แล้วก็พวก
กับข้าวอาหารตามสั่ง
กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออต่างๆ ยำเยิมอะไรก็ว่าไปนั่นแหละเยอะมากก็ราคาปกติทั่วไป อืม มาหาเลือกกินได้ ทุกคนตอนนี้คือคือก็คือร้อนมากเวอร์ นั่นแหละ ถ้ามาช่วงช่วงที่เขาแบบว่ามีงานน่าจะแบบว่าสนุกเนาะแต่ว่าคนเยอะก็ก็ไม่สนุกตรงคนเยอะนี่แหละ มันต้องคอยมาระแวดระวังกัน
เออ
นะคะ
เหมือนตอนเย็นเขาเริ่มเตรียมงานอะไรสักอย่าง
วันนี้เหมือนจะมีงานเหรอ
อืม
ใช่ไหม
เนี่ยเขาจัดเครื่องเสียงกันอยู่
อืม อ่ะ นั่นแหละทุกคน อ่ะโอเคของในส่วนของโบก็น่าจะรีวิวให้ทุกคนดู ถ่ายให้ทุกคนดูหมดแล้วมั้ง เออ นั่นแหละ ใครอยากมาก็มาก็ได้นะคะทุกคน บรรยากาศก็คือแบบว่า ต้องมาช่วงบ่ายๆอะเนาะ ช่วงที่แบบว่าแดดร่มลมตกสักหน่อย เออ เมื่อกี้ก็คือไปดะถ่ายรูปคือแบบว่าแสบตา แดดแยงตาเวอร์ อ่ะสำหรับคลิปนำเหนอคาเฟ่คลิปนี้นะคะโบก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน โบจะไปนำเหนอคาเฟ่ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไม่เจอพี่ก้องเลย มาครั้งนั้นนะก็เจอแต่พี่ชายแก
น่าจะตอนเย็นนะถึงจะมา
อืม
เหมือนจะมีงาน
เรามาไม่ถูกวัน น่าจะถูกวันแต่ว่าไม่ถูกเวลา ไป